กดทั้งสองกล้องไป
อาจ้าสวัสดีมลฑกาญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะทางช่องเจ๊ตู่พารวย
จ้า
เจ๊ตังคนภูไทย น้องเบล
ค่ะ
แล้วก็มลฑกาญพารวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อัน
ก็คือเนาะเมื่อวานเนาะสองมื้อสองคืนแล้ว
จ้า จ้าที่เฮานอนนี่
สามคืนเป็นคืนที่สาม
สามคืนจ้า
ที่เรามาเกาะติดสถานการณ์ที่ศาลแม่ฮันนี่กับมาล่อตัวเลขน้องอุ๋งอิงเนาะ
จ้า ค่ะ
เมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบสาม
ค่ะ
เราจากกับมีคนเนาะเดินทางมา มาล่อตัวเลขน้อง
หลาย
อุ๋งอิงหลายหลายคักเนาะค่ะแต่เป็น
หลายคัก เจ เจตูกับเจตังนี่แวบกะทันหันเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี้เนาะถือว่า
อืมคนหลาย
หลายๆท่านก็จะได้เลขปิงปองของน้องอุ๋งอิงไปแล้วเนาะ
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนผู้ไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้ว
จ้า
วันนี้ที่จริงทีมงานสีเดินทางกลับมืออื่น
ค่ะ
จะพากันเดินโอ้จะเดินทางกลับเมื่อวานมึงดูว่าผิดว่าเถอะที่จริงน่ะเราจะเดินทางกลับกลับกันเมื่อวานแต่ว่ามันเมื่อยมันเพลีย
จ้า จ้า
ค่ะ
ก็เลยพากันนอนโรงแรมนอนรีสอร์ทอีกคืนนึงเป็นคืนที่สามนอนคืนแรกนอนคืนแรกกะกะบ่ฝัน
อืม
นอนคืนที่สองกะบ่ฝันแต่เมื่อคืนนี่คืนที่สามกะกะเมื่อยน้ำล่ะความ
เอาง่ายๆคือว่าคืนสุดท้ายสิกลับบ้าน
ความ จ้าเฮาเมื่อยเฮาเพลียน้ำก็บ่ได้ไหว้พระน้ำก็เว้าตรงๆเมื่อคืนนี่เพราะว่ามันเมื่อยเนาะ
จ้า อืม อืม จ้า
ก็เลยนอนนอนเลยวันนี้มาฝันเมื่อคืนนี่คืนที่สามคืนสุดท้ายที่จะเดินทางกลับบ้านบ่ได้บ่ได้ไหว้พระคืนที่สองก็ได้ไหว้อยู่คืนแรกก็ได้ไหว้อยู่วันนี้เมื่อยแห้งอาบน้ำแล้วก็พากันนอนก็นอนเนาะค่ะ
อืม
พอดีหลับไปฝันฝันเห็นพระ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นพระที่ <coughs> ที่อำเภอของแอดเนาะค่ะเพิ่นเคารพนับถือนะคะในฝันเนาะ
จ้า
แล้วบัดนี้แต่แต่บ่ขอเอ่ยชื่อบ่เคยบ่บ่เอ่ยชื่อก็ได้ดอกเนาะ
จ้าบ่ต้องเอ่ยก็ได้ดอก
ก็ก็เป็นพระล่ะค่ะที่ที่ไทบ้านชาวบ้านเคารพนับถือเพิ่นเนาะจ้ะบัดนี้งวดก่อนนี่แอดก็ทุ่มตัวเลขของเพิ่นหลาย
อืม
มักเพิ่นก็บ่ที่เพิ่นก็บ่ได้ให้ตัวเลขให้เลขดอกแต่ว่าเฮาจับเอาปริศนาคำบอกของเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้ก็เลยมาแปลเป็นตัวเลขก็เลยไปลงทุนตัวเลขเพราะว่ามักบัดนี้เพิ่นมาในฝันเพิ่นได้ว่าบางนึงงวดงวดบางนึงบอกเลขบ่ถูกมันบ่ซั่นเฮาก็นั่งนบเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลยว่าจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เป็นหยังวันนี้ปู่จะจะเอาคืนให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเดะนี่เฮาก็บ่เป็นหยังจังซี่เฮาก็คือว่าเฮาเฮาบ่เป็นหยังเพราะว่าที่เฮาลงทุนลงทุนไปเฮาก็บ่ได้บ่ได้คิดอีหยังมากมายจังซี่นะค่ะแต่ว่าก็หวัง
เป็นหยังกัน
คันบ่ถูกแล้วก็แล้วเนาะค่ะคันบ่ถูกเบิดแล้วก็แล้วที่ในในในความฝันของเฮาน่ะบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าเพราะเพราะเพราะปู่เพิ่นว่า เดี๋ยวปู่สิเอาคืนให้เพิ่นเพิ่นไปเปลี่ยนจากจากผ้าเหลืองจากเป็นพระเนาะ ไปใส่ชุดขาวเป็นเป็นคือปู่ชีปะขาวก็คือเพิ่นมีไม้เท้ามานำ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ย่างขึ้นก็จังขึ้นเป็นศาลน้อย
อืม อืม
คล้ายๆว่าย่างขึ้นเป็นศาลน้อยเพิ่นก็อันนี้ไม้เท้าขึ้นไป
อืม
ก็เลยว่าอ้าวปู่คือเป็นจั่งซี้ในในความฝันเฮาก็ตกใจแม่นบ่
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวปู่ปู่คือเป็นจั่งซี้แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ซักไม้เท้าขึ้นไปนั่งนั่งเฮ็ดคล้ายๆไปนั่งเฮ็ดพิธีคือจั่งเฮาไปหาตาหาตัวเลขนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้สักพักหนึ่งเพิ่นก็ทำพิธีของเพิ่นสักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นสี่แปดสามว่าซั่นก็เลย
สี่แปดสาม
ค่ะ
สี่แปดสาม
ชัดเจนเลย
ปู่บ่เว้า
แม่นจากที่จากที่เป็นพระแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นว่างวดเบิ่งหนึ่งบ่ถูกแม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
งวดเบิ่งหนึ่งปู่บอกบ่ถูกแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่างวดนี้ปู่จะเอาคืนให้
อ่า
เพิ่นว่าน่ะบัดนี้ บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยไปเปลี่ยนจากพระนะจากจีวรเนาะผ้าเหลืองน่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผ้าขาว
ไปเป็นผ้าขาว
อื
แล้วเพิ่นก็ซักไม้ไม้เท้าคล้ายๆย่างขึ้นไปคือจั่งเป็นศาลเป็นอิหยังนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งทำพิธีคือจั่งเฮาไปเห็น
ม ขึ้นไปในหอห้องเพิ่นน่ะล่ะ
ไปเห็น จ้าย่างขึ้นไปแต่ว่าแฮ่งบ่รู้ว่าอยู่ไสเดะ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ย่างข้ามย่างขึ้นไปย่างย่างซักไม้เท้าขึ้นไปปึ๊บบัดนี้เอ้าจากเป็นพระขึ้นมาเป็นเป็นปู่ปู่นุ่งขาวเป็นปู่ชีผ้าขาวหั้นนะ
คล้ายๆกับว่าเป็นพระเพิ่นก็บอกเลขบ่ได้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชุดนะ
นั่นล่ะในในฝันกับฝันแปลกอยู่
ซ้ำเพิ่นแปลงร่างมันจั่งบ่ผิดศีล
จ้า แม่นแม่นนั่นล่ะเก๊ก็เลยบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยพอพอทำพิธีไปแล้วเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นมาสี่แปดสามนี่ล่ะ
เนาะ
อืม
คำที่เจ้าของได้ยินชัด
ชัดเจนมาก
แม่นแต่ว่าหรือว่าเลขเลขของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่างวดก่อนให้บ่ถูกแม่นบ่แต่เลขงวดก่อนเพิ่นน่ะแปดศูนย์สามเด้
ค่ะ
อืม
เอาบ่
ถ้าถ้าเฮามาตัดมันก็ยังมีแปดสามสามแปด
อืม
สี่แปดสาม
เพราะว่างวดก่อนเก็นหนักจัดหนักนี่คือแปดศูนย์สามอันนี้ก็คือเว้าสู่ฟังเนาะอันนี้ก็ตามฝันเพราะว่ากับแปลกลูกเมียขึ้นมาจำความได้ก็เลยอั่นบู๊ยฝันแล้วก็เลขยังติดอยู่ในอยู่ในอั่น
แมน ในสมองเฮาอยู่
แม่นบัดนี้
ในความรู้สึก
แต่ว่าก็คือสิเว้าสิบอก เอฟ ซี เนาะปีนี้บ่มีความมั่นใจในความฝันเจ้าของ
อืม
เป็นบ่บ่รู้ว่าเป็นหยังถ้าเป็นปีที่ผ่านมา เอฟ ซี ที่ได้ที่ติดตามแอดมลฑกาญน่ะเพิ่นจะรู้ดีปีที่ผ่านมานี่คันแอดมลฑกาญฝันนี่เป๊ะๆเลย
อืม อืม อืม
แต่พอตกมาปีนี้เห็นบ่งวดบางนึงน่ะฝันว่ามีคนฮ้องบอกแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้า
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้สี่แปดสามแต่ แต่ว่าตามตามลัทธิปีที่ผ่านมาคันผู้ชายบอกนี่เป๊ะเลยเด้
ต้องขึ้นนำ
อันนี้เป็นปู่พร้อมแหม
แม่นบ่ แต่มันมันมันเพิ่นซักไม้คันเฒ่าขึ้นเทิงศาล
แม่นจ้า
นี่ล่ะเลขสิอยู่บนหรือเปล่าหรือว่าจั่งใด
จากจากเป็นพระ จากเป็นพระ
ถ้าสำหรับมลฑกาญคิดว่าเพิ่นซักไม้คันเฒ่าย่างขึ้นเทิงศาล
ค่ะ
เลขชุดนี้สิเป็นบนหรือว่าสิเป็นตัวเลขขึ้นหรือว่าจั่งใดตามลัทธิเจ้าของฝัน
อันนี้ก็ก็ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเราก็คือทั้งบนทั้งล่างไว้โลด
บ่แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะ
เอาเอาชัวร์ๆแต่งวดนี้เห็นบ่งวดหนึ่งงวดบางที่ผ่านมาเพิ่นมาฮ้องบอกผู้ชายแต่ว่าเด็กน้อยเด้เป็นผู้เป็นเด็กน้อยผู้บ่าวงวดก่อนน่ะแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้า
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้คันเป็นปู่เป็นพระปีที่ผ่านมาก็เป็นผู้เฒ่ามาบอกเป๊ะตลอดเลย
นั่น
แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ
เฮาก็
มัน
เอาง่ายๆคือว่าเฮาก็ขึ้นไว้นำแหน่เพื่อบ่เป็นเพื่อบ่อกหักเพราะว่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตนำเดะ
ก็ แม่นแต่ว่าก็คล้ายๆแต่ว่าในในฝันคือจั่งคือจั่งว่าล่ะ
เพิ่นก็ยังเป็นพระ
เหมือนว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นจะผิดผิดศีลแล้วก็เพิ่นก็เป็นพระที่เป็นปู่
อืม พระที่ดังที่สุด
ที่ ใช่แล้วก็ที่ไทบ้านเพิ่นเคารพนับถือ
แม่นเฮาก็บ่สามารถออกชื่อเพิ่นได้
แต่ก็แปลกก็แปลกนะเฮามาอันนี้อยู่ตั้งศรีสะเกษเนาะอยู่อยู่ตั้งจังหวัดศรีสะเกษแล้วมาฝันคืนที่สาม
อา อา
คืนคืนที่เราจะกลับบ้านจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ที่จริงจะกลับแต่เมื่อวานมันเมื่อยมันเพลียบ่ไหวก็เลยมามานอนนอนรีสอร์ทอีกคืนนึง
เพิ่นสงสารไทเราเดินทางมาไกล
เนาะค่ะ เพิ่นน่ะ แม่นอยู่มาต่างมาไกลมาต่างบ้านต่างเมือง
ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันก็บ่มีบ่ได้บ่
เพิ่นเลยให้โชคก่อนกลับ
เนาะ
เนาะ
อืม
เพิ่นอาจสิว่าพากันมาไกลแท้ลูก
อืม
เนาะ
มีเงินเติมน้ำมันบ่เพิ่นสิว่าตั่วเพิ่นก็ให้
แม่น
ทั้งค่าห้องก็นอนกันตั้งสามคืนแล้วจั่งซี้
สามตัว นะพี่น้อง
ก็บ่แน่เนาะ
ไม่แน่แล้ว
ฮานอยก่อนบ่ลองจับ
อาจจะ
คืนนี้ตอนเย็น
อาจจะได้อาจจะได้
ฮานอยก่อนแล้วก็ไปต่อที่รัฐบาลไทยเลย
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ค่าค่าค่าเฮาได้ค่าน้ำมันเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้ว
แม่นอยู่
เนาะ
แต่ว่าก่อนที่จะแยกย้ายเราก็ต้องไปลาแม่ฮันนี่ก่อน
จ้ะแต่ว่าก็จะไปไปศาลก่อน
แม่น
เนาะค่ะไปไปไปที่ศาลแม่ฮันนี่ก่อนกลับไปล่าเพิ่นขอพรเพิ่นให้เดินทางปลอดภัยเนาะ
ขอพรให้เดินทางปลอดภัย
แล้วหลังหลังหลังหวยออกนะคะ หลังประกาศผลแล้วเราค่อยกลับมาใหม่เนาะ
อืมแม่น
อันนี้เรากลับไปเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
ไปเติมพลังไปพักผ่อนแล้วก็ไปเคลียร์คลิปตามตัวเลขของของของพื้นที่เราที่เราตามเนาะ
ถ้าเลขน้องอุ๋งอิ๋งหรือเลขอยู่ศาลเขานี่เราต้องมาแน่นอนล่ะ
จ้าแต่ว่ากับกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่แอดได้ยินชัดก็คือสี่แปดสามนะคะคันมักคันชอบก็จังคอยลงทุนนำแอดเนาะค่ะกับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตู่นะคะ น้องเบลพารวยแล้วก็มลฑกาญพารวยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมนทกะแน่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะพี่น้องคะ
ได้แปดนาทีเก้านาทีแล้ว
อันนี้
เออ
คือกันว่า
ก็เป็น
จับข้าว
เอา
ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะเป็นตัวเลขแนวทางนะคะของมนทการ
เดียว สี่แปดสามเนาะเจเอาเจ เอาให้เพิ่นเบิ่งนำ
กล้องเจ้ากับของข่อยมันอยู่หมองใดล่ะเจโตคือคนละเดี๋ยวคนละมุม
เออจังจังจังเอาไป
อ่ะฝากเป็นแนวทางนะคะ ความฝันของมลฑกาญเนาะพี่น้องเนาะถือว่าฝันดีนะคะ นอนนับกันจักคนก็มาขึ้นนี่
สี่คน คนก็ได้
นอนนับกันสี่คนพี่น้องฝันดีจริงๆแล้วฝันดีเบิดทุกคนแต่ว่าของมลฑกาญนี่จะฝันดีที่สุดเพราะว่า
ฝันได้ตัวเลข
ฝันได้ตัวเลขเลยนะคะนะคะ แต่ว่าของแอดนี่ฝันว่าได้อยู่ได้กินนะไหม
เจตู่ฝันว่าได้ขึ้นเวที
นะคะ
นั่น
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ตื่นยามมื้อเช้ามาเสียงบ่มีคิดเบิ่ง
อ่ะ
แต่ว่าตัวเลข
ขอบคุณมลฑกาญนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอ่อทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ
คุณพี่น้อง เอฟซี
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมไปติดตามที่เอ่อเพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ พี่น้องจะได้มีเงินเติมน้ำมันมาหาตัวเลขนะคะ พี่น้องอะจะได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันมาในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปไซต์ต่อนะคะ กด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 ติดตามนะคะ แล้วก็กดล่อนะคะว่า
สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนภูไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคลาภในการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนะคะ